เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะเขือเทศลูกสีเหลืองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมตอนนี้เขาก็เหลืองแล้ว อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่พันธุ์ลูกสีเหลืองค่ะ ลูกสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้ทำสลัดหรือว่าเอาไว้ไปตำใส่ส้มตำได้เลยค่ะ ไปเก็บมะเขือเทศกัน ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ตอนนี้กำลังมีผลให้เราได้เก็บทานแล้ว บางลูกก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราจะเก็บลูกที่ค่อนข้างที่จะเหลืองแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือเทศเชอรี่นะคะ เก็บลูกที่เหลืองแล้ว เพราะว่าเขาจะสุกไม่พร้อมกันค่ะ นี่เด็ดเลย ลูกกลมสวยเลยนะคะ นี่ แล้วก็ข้างบนอีก สวยมากๆเลย น่าจะหวานนะคะ มะเขือเทศของเราก็สุกเยอะมากๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนและก็แดดจัดจ้าทุกวันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวงสวยมากๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนี่ สวยค่ะ นี่ขึ้นมาอีก เราก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ ข้างบนนู่นอีกค่ะ ตอนนี้กำลังแดงสวยเลย แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆมันนะคะ จนถึงหลังคาบ้านผักเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกที่สุกแล้วหรือว่าเหลืองแล้วนะคะ เราจะเก็บเนี่ยค่ะ ลูกแดงๆเอา บางลูกก็ค่อนข้างที่จะโตมากๆนะ บางลูกก็เล็กนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มะเขือเทศเชอรี่แต่ว่าลูกใหญ่มากๆ ปลูกแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะคะ เยอะมากๆ ข้างในนี่อีก อันนี้สุกเป็นพวงเลย แต่ว่าเราก็จะเลือกเด็ด เพราะลูกที่แดงนะ สีสวยมากๆเลย ข้างบนนี้ เก็บผลนี่ก็เกือบจะล้นตะกร้าเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อยากให้เห็นสีสวยมากๆเลย ดูดิ เดี๋ยวเก็บมะเขือเทศ เดี๋ยวจะมาชิมให้เพื่อนๆได้ดู หวาน อันนี้มะเขือเทศของเรา